คือว่าตังคาบปไหนเนาะตังคาไปลงแต่ว่ามันยังไงไปลงตังอีกเนาะนี่ให้เฮือมานน่าเนาะตะเวนตกดินเนาะแคมเป็นน้คนำคลองนี่คือว่าตะเวนหันไก่ไก่ไปใหม่เลยเนาะไปไปนี่เฮือมาไม่เนายบาย,บายเฮือมาแล้วนี่บบาายยเฮือไปแหละนี่ เหือได้เ้หือดปูนพีการจอดแบบสรุมาสั่นเนาะนี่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 แต่เป็นตัวตัวดีแล้ว บาโบ้คืนเนาะตัวคืนคืนมากกระเพื่อเนาะนี่อะไรฮะกระตุกกระตุกวะกระตุกกระตุกลายนี่ใหน้น้ำคลอง

นี่ไงโมอเลยก็วิวงามปุณิเนาะไอตัวตัวถึงเวลาไก่กลับไปเนาะมืดเนาะถือว่าตอนนี้ก็เวลาหามงคลเนาะไปนอ้เดี๋ยวกลับก่อนเนาะโอกาสระกันใหม่เนาะเฮ้ยมึงกดไลค์กดแชร์เนาะนี่มึงผ่้ใหญ่ ไงสิมานบ่เนอนะ่ะนี่อือใช่เนาะนีะ่วันสุดท้ทายล่วงล่วงนอนเนาะแต่ว่าตัางคายัางหัสงนสำเร็จเนาะมันยังอยากให้เป็นล่วงตังนี่เนาะนถ้าล่วงนอนอาจจะอยู่งามกว่าน,นี้เนาะ ແລະເວົ້າກວ່າກວງກວ່ານພกันใหม่